วันนี้เราจะมาซ่อมครับ เริ่มจากการแกะครับ คือ ปั๊มน้ำมันไม่ทำงาน ก็เลยซื้อตัวใหม่มา นี่ตัวนี้ตัวใหม่ แล้วก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย นี่ครับเส้นทางของมัน อยู่ตรงนี้ฮะ คู่นี้ นี่คู่ น้ำตาลเทาเอ้ยน้ำตาลกับสีน้ำเงินเนี่ย เป็นไฟ AC 220 ก็คือมันอาศัยบอร์ดควบคุมเนี่ยอยู่ตรงข้างในนี่แหละเอียงๆอยู่เนี่ย แต่ทีนี้ปรากฏว่าติดตั้งเสร็จแล้วมันก็ไม่ทำงาน น่าจะเสียตรง เซ็นเซอร์น้ำมั้ง หรือไม่งั้นตรงไหนก็ไม่รู้มัน ก็เลยจะแก้ปัญหาตรงนี้ครับ เนี่ยเราปกติไอ้ตัวสวิง เนี่ยสวิงคือสายสีเหลืองขาวเนี่ย ไม่ค่อยใช้อยู่แล้วเพราะว่าไอ้พัดลม แบบนี้เนี่ย ใช้สวิงไม่ค่อยเย็น ก็เลยจะแก้ปัญหาแบบนี้ครับ เอาน้ำตาลน้ำเงินเนี่ย มาใส่ตรงเหลืองขาว ก็คือตรงเนี้ยมันก็จ่ายไฟ220เหมือนกันเนี่ยเหลืองขาวมันก็จ่ายมา220เราก็จับตัว น้ำตาลน้ำเงินมาใส่ได้ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องไปซื้อแผงตัวเนี้ยประมาณ 400-500 ก็มันจะเปื้อบานปลาย แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้เราก็ดูขนาดสายเนาะ ไม่ได้วัดหรอกก็ว่ากระแสมันเท่าไหร่ แต่ดูขนาดสายเนาะสีเหลืองกับสีขาวเนี่ย เหมือนมันใหญ่กว่า มันใหญ่กว่ามันก็น่าจะ เนี่ยเห็นไหม มันใหญ่กว่ามันก็ทนกระแสได้มากกว่า โดยการคาดการณ์เนาะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหา แล้วทีนี้ในการปั๊มน้ำปุ๊บ ไอ้เนื่องจากว่าไอ้สายนี้เป็นสายสวิงเนาะ ถ้าเราจะปั๊มน้ำเราก็ใช้สวิตช์ตัวสวิงเนี่ย เป็นตัวปั๊มแทน ถ้าน้ำหมดเราก็กดสวิตช์สวิงเราปรับจากโหมด auto เป็น manual นิดนึงนะกดสวิงตัวเนี้ย เป็นการปั๊มน้ำนี่แหละแก้ปัญหา ถ้าปั๊มน้ำไม่เสียนะที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย <laughs> เพราะว่าไม่รู้เช็คไงว่ามันเสียไม่เสีย <coughs> ทุกอย่างปกติดีหมด นี่แหละมีปัญหาตรงนี้แหละสายยางของปั๊มก็เปลี่ยนใหม่ อันนี้ไล่ให้ดูคร่าวๆครับ ไฟเข้าตรงเนี้ย220เข้าวงจรแล้วก็ จ่ายไปยัง ตัวสีเส้นเนี้ยเป็น ควบคุมมอเตอร์ ตัวใหญ่ เป็นความเร็วไง เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นี่แหละ ตามนี้แหละสีเส้นเนี่ยควบคุมความเร็ว ตัวนี้ว่าไปแล้วนะ สวิง ตัวนี้คือปั๊มน้ำ ตัวนี้เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์อะไรวะ <laughs> เซ็นเซอร์ อ๋อ ไอปล่อย ionization อะไรของมัน เรื่องมันไม่รู้ แล้วก็ไอสายสองสายดำเนี่ย เป็นเซ็นเซอร์ระดับน้ำ น่าจะไม่เสีย ไม่รู้มันเสียตรงไหน แต่ว่าเราก็จะทำเป็นโหมด manual แบบนี้แหละ โอเค ทำเลยดีกว่า นี่แหละครับ ปอกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ สีเหลืองสีขาวก็แกะมาละ ตัวไอตัวขั้วต่อเนี่ย connector นี่เก็บไว้ ตอนแรกว่าจะแกะออก แล้วก็จะเอาเฉพาะขั้วมัน ไปแล้วก็เข้าบล็อกเดิมมันทำยาก เอางี้ก็ได้ เอาปลายสายนี่แหละ ต่อกัน บัดกรีเอาก็ได้ครับ อาจจะง่าย ง่ายเราแต่ไม่รู้ว่ามันถูก อันนี้มันทำยากไม่รู้มันแกะแล้วมันจะยังไง ต่อไปก็จะบัดกรีไหนล่ะ มันไปไหนล่ะ นี่มันดิ้นไป เนี่ยไอตัวเนี้ย สีไหนคู่กับสีไหนก็ได้ เพราะว่ามันเป็นไฟกระแสสลับ ไม่มีผล โอเค ต่อละ ตอนนี้ก็ต่อไปแล้วครับ หนึ่งสายก็คือสีขาวกับ สีน้ำเงิน ทีนี้ ก็จะมีตัวเขาเรียกอะไรวะ ไอตัวที่ เขาเรียกอะไรวะลืมชื่อมัน ตัวที่มันบังไว้อะเป็นฉนวนอะ ลืมชื่อ เอาลืมได้ยังไงวะเนี่ย ไม่เป็นไรเหลืออีกเส้นหนึ่ง เดี๋ยวนึกออกมาต่อใหม่ ก็ตัวนี้เรียกว่า เนี่ยก่อนจะทำเขาบอกว่าเติมตะกั่วเข้าไปก่อน มันจะได้ต่อกันได้ง่าย โอเค เดี๋ยวมาต่ออีกเส้นหนึ่ง ออกละ นึกออกแล้วครับ มันเรียกว่าท่อหดนะ เพราะมันมีหน้าที่ไว้หดนี่เอง นี่เวลาเราทำเสร็จแล้วเราก็เลื่อนอันนี้ไป ปึ๊บ เป็นฉนวนบังตรงนี้ไว้ นี่ไง แล้วเราก็จะเอาอะไรเอาความร้อนมาจี้มัน มันหด มันก็จะ แน่นพอดีเลย เนี่ยเป็นจุดเชื่อมต่อ ก็ หน้าที่มันคือเอาไว้หดแหละ ก็เลยเรียกว่าท่อหด โอเค นี่มันก็จะหดแล้วครับ เอาไฟแช็กลนๆปุ๊บมันก็หด แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นต่อสายเรียบร้อยแล้ว ระหว่างขั้วใหม่กับขั้วเดิม เอาขั้วใหม่กับขั้วใช่ขั้วใหม่ขั้วเดิม นี่ตอนนี้เราก็จะจับไอตัว หัว connector นะครับ จับเข้าที่บล็อกของมันสีขาวๆนี่ข้างล่าง ก็น่าจะใช้งานได้แล้วล่ะ ปุ่มสวิงก็จะกลายเป็น อะไรนะ ปุ่มปั๊มน้ำแล้ว โอเค เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ประกอบครับ ตอนนี้เราล้างทำความสะอาดด้วย ไหนๆก็แกะมาแล้วครับ ตรงกรงกระรอกเนี่ย โอ้ ฝุ่นเคลอะเลย เอาน้ำฉีด แจ๋วเลยทีนี้ สภาพเครื่องใหม่ครับ อาจจะสีเปลี่ยนตามสภาพ แล้วก็ เนี่ยบ่อน้ำยังสะอาดแจ๋วแววอยู่นะ มีคราบเล็กน้อย ประกอบแล้วลองทดสอบกันใช้ได้ไหมเนาะ เติมน้ำลงไปครับ เดี๋ยวทดสอบดูว่าใช้ได้ไหม ตอนนี้เปิด ลมเป่าดีครับ กดสวิงดูสิ โอ้ มีน้ำไหลจริงๆด้วย แปลว่าใช้ได้ พอปิดสวิงครับ น้ำก็หยุด ตามที่เราตั้งเป้าไว้ โอเค แปลว่าใช้งานได้แล้วตอนนี้ แต่ว่าเปลี่ยนหน้าที่ใหม่ เปลี่ยนจากสวิง เป็น ปั๊มน้ำ นี่สวิงมันเราไม่ใช้อยู่แล้วมัน อะไรล่ะ มันไม่เย็น เราใช้ระบบถังอย่างเดียว โอเค จบงาน ส่งงานได้ครับ งานนี้ใช้งบประมาณ ปั๊มน้ำ100สายยาง ประมาณ 20 บาท ไอตัวล็อก อีกสัก 20 บาท นี่แหละ 140 150 จบใช้ได้ปกติ แจ๋ว ซื้อใหม่ก็ประมาณ 2,000 กว่า 2-3 พัน โอเค